สวัสดีนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็จะมาแจกโปรแกรม Handy Karaoke นะครับ ซึ่งอัปเดตเดือนสิงหาคม 2566 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าและใช้งานเบื้องต้นกันเลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการคลิกขวานะครับ เลือกเป็น Extract Here นะครับ จากนั้นก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปเลยนะครับผม เมื่อเข้ามาข้างในนะครับ ก็ทำการคลิกขวาตรง Handy Karaoke นะครับ และเลือกเป็น Send to นะครับ เพื่อส่งไอคอนของโปรแกรมไปอยู่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับผมตรงนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถไปเปิดที่หน้าจอเดสก์ท็อปได้เลยนะครับ หรือว่าจะเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปเลยนะครับ ตรง Handy Karaoke นะครับ จากนั้นนะครับก็มาตั้งค่าสักเล็กน้อยนะครับ ก็คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆนะครับผม ก็เลือกเป็นตั้งค่านะครับ ตรงโหมดทั่วไปตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับภาพพื้นหลังเป็นสีต่างๆ หรือว่าจะเปลี่ยนรูปภาพก็ได้นะครับ โดยกดที่ปุ่มจุด3จุดตรงนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็เคยแจกคู่มือไปบ้างแล้วนะครับ สามารถไปโหลดมาอ่านเบื้องต้นได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นหมวดเนื้อเพลงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่ปรับสีของตัวหนังสือได้นะครับ จะเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรก็ได้หมดนะครับตรงนี้นะครับ ตัวต่อมาจะเป็นฐานข้อมูลเพลงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหาฐานข้อมูลเพลงไม่เจอนะครับ ก็ให้กดปุ่มจุด3จุดนี้นะครับแล้วเข้าไปหาเพลงที่อยู่ในหมวดซองของตัวโปรแกรมนะครับ ให้มันตรงกับ NCN นะครับ ตรงนี้นะครับแถวที่ 2 ก็จะเป็น HNK นะครับ ส่วนตัวที่ 3 ก็จะเป็น KAR นะครับ เมื่อปรับค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มปรับปรุงไป1ครั้งนะครับ มันก็จะรันแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นอุปกรณ์เสียงนะครับ ตรงนี้ก็เป็น MIDI ขาออกนะ ผมก็จะตั้งค่าเป็น Soundfont นะผมนี่นะ ถ้าเราใช้กับ Sonar หรือ Reaper ก็กดปุ่ม Loop MIDI Port เพื่อเป็นการเชื่อมต่อนะผม แต่ในที่นี้ผมใช้ Soundfont ก็พอนะครับ ตัว MIDI ขาเข้านี่ผมไม่ได้เลือกนะผมตรงนี้นะครับ ก็ปล่อยเป็น none เหมือนเดิมนะผม ส่วนโหมดเสียงขาออกก็ให้เลือกตาม sound card ที่เราใช้งานอยู่นะผม อาจจะเป็น onboard หรือเป็น sound card นอกก็เลือกได้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีแยกช่องนะครับ ก็กดเข้าไปดูนะครับ ก็คือว่าเราสามารถเลือก คลิกขวานะครับเลือกเป็น Loop MIDI Port หรือว่าเป็น Sound Font อะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้ Sound Font เหมือนเดิมนะครับ ก็กดปิดหน้าต่างนี้ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการปรับค่าความหน่วงนะครับ ผมก็อยู่ที่ 100% นะผมก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Sound Font เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเพิ่ม Sound Font ได้โดยกดปุ่มบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเลือก Sound Font ที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ลองกดดูนะครับ สมมติว่าเราใช้ Sound Font ตรงนี้เราก็เลือกไปนะครับ แล้วกดปุ่ม Open ไปเลยนะครับ นี่นะครับ Sound Font ก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็แค่คลิกไปนะครับ แล้วก็กดปุ่มลบไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะมีตารางใช้ Sound Font นะครับ ให้เราสามารถเลือก Sound Font ได้นะครับ โดยที่เรา add Sound Font เข้ามาหลายตัวก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ ในหมวดเครื่องดนตรีนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยน Sound Font ได้นะครับ โดยเลือกไปที่ ตัวที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ เช่นเปียโนก็คลิกขวานะครับ จากนั้นก็เลือกเป็นตัวที่เราต้องการได้เลยนะครับ หรือว่าเราอาจจะเลือกทั้งหมดนี้ก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมวดกลองก็สามารถที่จะปรับค่าต่างได้เหมือนกันนะผมนี่นะ ก็เราไปปรับใช้งานกันดูนะครับ ตรงนี้จะมีหมวด เครื่องดนตรีทั่วไปต่างๆนะผมนี่นะ ก็ลองไปปรับกันดูนะ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มปิดไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ติ๊กเครื่องหมายตรงนี้นะครับ อ่านค่าทุกเสียงนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับเสียงได้นะผมนี่นะ ก็ลองปรับกันดูนะครับ ตรงนี้ก็จะมี Equalizer นะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เสียงประสานนะครับผม รวมไปถึงเอฟเฟกต์เสียงก้องด้วยนะครับผม ก็ลองปรับใช้งานดูนะครับ เมื่อตั้งค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มปิดไปเลยนะครับ และเรายังสามารถคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ เลือกเป็น Anti-Sync Mixer ตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกปรับระดับเสียงของชิ้นดนตรีต่างๆได้เลยนะผมตรงนี้นะครับ สามารถที่จะปรับได้นะผมนี้นะส่วนตรงสีเทานี้เราสามารถที่จะใส่เอฟเฟกต์ต่างๆของ ชิ้นดนตรีได้นะครับ โดยการคลิกขวาไปเลยครับเนี่ยช่องไหนก็ได้นะผมนี่นะ แล้วก็เลือกนะครับ สมมติว่าจะเลือกเป็น Equalizer ตรงนี้ก็ คลิกเข้าไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดต้องการปิดก็กดปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็คือเปิดปิดนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดต้องการดึงขึ้นมาก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้แล้วก็สามารถเลือกปรับค่าต่างได้หมดนะครับผมนี่นะ ตรงนี้กดปุ่มรีเซ็ตค่าเดิมก็จะกลับมานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะผม ถ้าต้องการลบก็คลิกขวานะครับ และกดปุ่ม remove ไปเลยนะครับ ก็ลองไปโหลดคู่มือการใช้งานเบื้องต้นที่ผมเคยแจกไป มาอ่านได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีเมนูด้วยนะครับ ก็จะมีปรับวิธีนะครับนี่นะ ซึ่งเราสามารถที่จะดึงวิธีเข้ามาใช้งานได้นะผมเนี่ย โดยกดปุ่มบวกแล้วก็ไปดึงไฟล์ .dll เข้ามานะครับ นี่นะ ซึ่งเพื่อนๆต้องทำการติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะผม เช่นผมจะกดปุ่มจุด3จุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดึงมาจาก Reaper เลยนะครับ สมมติว่าผมจะเลือกกีตาร์ตัวนี้นะครับ เป็นไฟล์ .dll นะครับ ก็กดปุ่ม Open ไปเลยนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดับเบิลคลิกซ้ายตรงรูปเฟืองนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งเราต้องทำการติดตั้งปลั๊กอินตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเรียกมาใช้งานได้นะครับ ก็ลองเล่นดูนะผมนี่นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะผมเดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้ไปตรงตารางใช้งานนะครับ แล้วก็ไปเลือกหมวดของกีตาร์เลยนะครับผมนี่นะ ต้องเลือกให้ตรงกับหมวดด้วยนะผมเนี่ย ตอนนี้มันเป็น not used อยู่ใช่ไหมครับ ก็เลือกทั้งหมดอย่างนี้นะครับ หรือว่าเลือกบางตัวก็ได้นะครับ จากนั้นก็คลิกขวานะครับ เราก็เลือกเป็น VST Instrument 2 นะครับ เพราะว่าตัวแรกเราติดตั้งกลองเอาไว้นะผมเนี่ย ก็ตัวที่2นะครับ ก็เลือกไปอย่างนี้นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนค่าเป็นหมวดที่2แล้วนะครับ ก็กดปุ่มปิดไปเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเราใช้งานกับ VST นะครับ ในกีตาร์พวกนี้มันจะไม่เล่นนะครับ เพราะมันจะไปเล่นที่ VST Plugin แทนนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งผมจะสอนแนวทางเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะผม เพื่อนๆก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะปิดเจ้าตัวนี้นะก็กดปุ่มกากบาทไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะถูกลบออกไปนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ EP นี้ผมก็จะสอนเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วไปพบกันใหม่ใน EP หน้าเลยนะครับ